ข่าวสารด้านสุขภาพ ส่งตรงจากผู้ให้บริการหลัก สู่ประชาชน ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย จังหวัดจันทบุรี ด็อกเตอร์ทีวี วันอังคาร แปดนาฬิกาสามสิบนาที รายการสุขสาธารณะ พฤหัสบดี แปดนาฬิกาสามสิบนาที รายการสุขภาพดีวิถีไทย เสาร์อาทิตย์ สิบนาฬิกาสามสิบนาที รายการบอกข่าวเล่าเรื่องสุขภาพ และสาระความรู้ด้านสุขภาพอีกมากมาย โดยสำนักสารนิเทศและประชาสัมพันธ์ กรมสนับสนุนบริการสุขภาพ กระทรวงสาธารณสุข สื่อความรู้ สู่ประชาชน เพื่อคนไทยสุขภาพดี พบกันอีกแล้ว งานมหกรรมสมุนไพรแห่งชาติครั้งที่ สิบ ปีนี้ พบกับตลาดนัดสุขภาพ เวทีวิชาการ แพทย์แผนไทย แพทย์พื้นบ้าน และแพทย์ทางเลือก ลานภูมิปัญญา สี่ ภาค เข้าอบรมหลักสูตรแผนไทยฟรี ชม ชิม ช็อป ผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพ สี่ถึงแปด กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ อิมแพค เมืองทองธานี ฮอลล์ เจ็ด แปด จัดโดยกรมพัฒนาการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก กระทรวงสาธารณสุขร่วมกับภาคีเครือข่าย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ นี่คือรายการบอกข่าวเล่าเรื่องสุขภาพครับ ผมนิตินันท์พันธวี สำนักสารนิเทศและประชาสัมพันธ์ กรมสนับสนุนบริการสุขภาพ กระทรวงสาธารณสุขครับ รายการบอกข่าวเล่าเรื่องสุขภาพใน สามสิบ นาทีนี้นะครับ จะเป็นเรื่องของการบอกกล่าวเรื่องของการสร้างสุขภาพในแง่มุมต่างๆ วันนี้ครับได้รับเกียรติเป็นอย่างสูงจากผู้แทนจากกรมพัฒนาการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก แต่ก่อนอื่นครับผมขออนุญาตบอกช่องทางการติดต่อสื่อสาร เราสามารถดูหรือชมได้ทาง ด็อกเตอร์ทีวีครับ หรือสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย จังหวัดจันทบุรี ตอนนี้เปลี่ยนเป็นไทยคมหกแล้วนะครับ ความถี่ก็เปลี่ยนไปนะครับ หรือสามารถที่จะติดตามย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ยูทูบ ดอท คอม สแลช ไทยเฮลท์ทีวี วัน นะครับ ไทยเฮลท์ทีวี วัน นะครับ ก็คือไทยเฮลท์ทีวี แล้วก็หนึ่งนั่นเองนะครับ ติดตามย้อนหลังได้ทุกตอนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรายการบอกข่าวเล่าเรื่องสุขภาพ สุขภาพดีวิถีไทย หรือสุขสาธารณะ แล้วก็มีสารคดีสาระสำคัญทางด้านสุขภาพต่างๆนะครับ ช่องทางในการพูดคุยในการติดต่อสื่อสารกัน หมายเลขโทรศัพท์ครับ ศูนย์ สอง ห้า เก้า ศูนย์ หนึ่ง หก หนึ่ง หนึ่ง ถ้าเป็น เอส เอ็ม เอส ครับ ส่งข้อความมาได้ที่ สี่ สอง สอง หนึ่ง หนึ่ง หก หก วันนี้ผมขออนุญาตแนะนำวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิให้เกียรติมาร่วมในการพูดคุยในวันนี้ครับ กิจกรรมนี้ยิ่งใหญ่มากครับ มหกรรมสมุนไพรแห่งชาติ ครั้งนี้เป็นครั้งที่ สิบ ครับ ผมขออนุญาตเรียนแนะนำผู้อำนวยการสำนักวิชาการกรมพัฒนาการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกครับ อาจารย์วงเดือนจินดาวัฒนะครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับผมก็อย่างที่เกริ่นไปเมื่อสักครู่ มหกรรมก็คือยิ่งใหญ่เลย มีกิจกรรมมากมาย มหามหานะครับ ครั้งนี้เป็นครั้งที่สิบแล้ว
ค่ะ
ครับ มีกิจกรรมอะไรที่โดดเด่นจากครั้งอื่นๆ
ค่ะ
มายังไงฮะ
ค่ะ คือ อ่า งานมหกรรมสมุนไพรแห่งชาตินี้นะคะ เราจัดมาเป็นครั้งที่สิบแล้วก็ในกิจกรรมเนี่ย
ครับ
เราจัดทุกปีที่เดิมคือที่
อืม
Impact เมืองทองฮเจ็ดแปดนะคะ
ครับ เพื่อให้ประชาชนจำได้
เพื่อ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ซึ่งงานนี้เป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนว่าในการดูแลสุขภาพของเขาเนี่ยนอกจากมีการแพทย์แผนปัจจุบันแล้ว
ครับ
เขายังมีการแพทย์อีกสามระบบนะคะ คือการแพทย์แผนไทย
อืม
การแพทย์พื้นบ้าน แล้วก็การแพทย์ทางเลือก
ครับ
ซึ่งงานนี้จะเป็นงานรวม รวมทั้งหมดเลย
ทางการแพทย์แผนไทยพื้นบ้านและทางเลือก
ใช่ค่ะ
นะครับแผนปัจจุบันไม่มาใช่ไหมแผนปัจจุบันไม่มาด้วย
แล้ว ไม่ไม่ ไม่มีค่ะไม่มีค่ะ
อ๋อ
ซึ่งซึ่งใน
ครับ
ในกิจกรรมเนี่ย นอกจากในลานวัฒนธรรมของเราเนี่ยจะมีจากทุกภูมิภาคค่ะ
ครับ
มา มาโชว์ทั้ง
อืม
หลากหลายมากทั้งมีการบริการ
ครับ ครับ
นะคะ เรื่องการแพทย์ผสมผสาน
อื
นะคะนอกจากนี้ก็มีเรื่องการจำหน่ายสมุนไพรเป็นร้านค้านะคะ
ม เป็นร้านค้าจำหน่ายสมุนไพรหมายถึงต้นกล้าสมุนไพรนี่ใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะหลายอย่างค่ะ แจกฟรีด้วยค่ะ ซึ่งการ
อ๋อ
การมาตรงนี้เป็น เป็น เป็น เป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรม
ครับ
อีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องการประชุมวิชาการประจำปีนะคะ
ครับ ครับ
การประชุมวิชาการประจำปีเนี่ย ก็เหมือนว่าเวลาเราทำแต่ละปีเราก็จะมีธีมหลักหรือประเด็นหลักนะคะ
ครับ คือมีงานวิจัยที่เอามานำเสนอด้วย
ใช่ ค่ะ ปีนี้ประเด็นหลักของเราก็คือเรื่องสมุนไพรไทยสุขภาพไทย
ครับ ครับ
เศรษฐกิจไทยนะคะ
สมุนไพรไทย
สุขภาพไทยเศรษฐกิจไทย
สุขภาพไทยเศรษฐกิจไทยนะครับ
ก็กล่าวถึงว่าสมุนไพรเนี่ย นอกจากเป็นอาหารเป็นยาเพื่อสุขภาพเราแล้วเนี่ย
ครับครับ
ยังเราสามารถทำผลิตภัณฑ์เพื่อใช้เองใน ในประเทศ
ครับ
ช่วยเศรษฐกิจของประเทศ แล้วถ้าเกิดทำดีๆ เป็นแพ็กเกจจำหน่ายต่างประเทศก็เป็นรายได้เข้าประเทศได้ด้วย
อืม
เพราะฉะนั้นในเรื่องการประชุมวิชาการของเราเนี่ย ก็จะเป็นหัวข้อที่ไล่เรียงกันเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้นะคะว่า
ครับ มีความเกี่ยวเนื่องกัน
ใช่
ทั้งสามประเด็นหลักๆเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่าการทำประชุมวิชาการเนี่ย เราจะต้องมีการสร้างและจัดการความรู้ มีการคุยกันเป็นระบบว่าเรื่องอะไรนะที่เป็นประโยชน์กับประชาชนเป็นประโยชน์ต่อบุคลากรสาธารณสุขเป็นประโยชน์ต่อผู้ประกอบการด้านสมุนไพร
ครับ ครับ อืม
เพราะใน ในหัวข้อประชุมวิชาการจะน่าสนใจมาก
ครับ
ถ้ากับประชาชนบอกว่า สมุนไพรไทยใช้แทนยาแผนปัจจุบันได้จริงหรือ
ครับ
หรือว่า ยาสมุนไพรในยาสามัญประจำบ้านอันนี้คือการประชุมวิชาการของเราเนี่ยทุกคนสามารถลงทะเบียนได้ฟรีนะคะฟรี
อืม ครับครับ
ถ้า สามพัน คนแรกเนี่ยเราจะมีกระเป๋าให้ มีเอกสารให้ แล้วก็
อ๋อ ฟรีในกระเป๋าก็ฟรี
ใช
นะครับเอกสารก็ฟรีหมดเลยนะครับ
่ ใช่ค่ะ แล้วคุณสามารถเข้าไปได้เลย ปกติการประชุมของกระทรวงสาธารณสุขหรือของที่อื่นๆของภาครัฐเนี่ย
ครับครับ
จะไม่ค่อยประชาชนจะไม่กล้าเข้าไปในห้องประชุมแต่ของเราเนี่ยทั้งบุคลากรสาธารณสุขทั้งประชาชนพ่อค้าแม่ค้าทุกคนเข้าไปในห้องประชุมได้เลย
ครับ ครับผม
ไปฟังได้เลยไม่ไม่จำกัดค่ะ
ครับผม
คุณสามารถลงลงทะเบียนฟรี ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์งานมหกรรมสมุนไพรแห่งชาติ
อืม ครับ ครับ เราบอกเบื้องต้นหน่อยนะครับว่ามหกรรมสมุนไพรแห่งชาติครั้งที่สิบนะครับท่านผู้ชมนะครับ มีวันที่ สี่ถึงแปด กันยายน
ใช่ค่ะ
สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับ ซึ่งที่ที่เดิมนั่นก็คือ
ข้อเจ็ดแปด
ฮอลล์ เจ็ดแปด Impact เมืองทองธานี
ของ Impact เมืองทองธานีค่ะ
นะครับ
แล้วทีนี้นอกจากนี้เรามีเรื่องอบรมระยะสั้นนะคะ
อบรมระยะสั้นหมายถึง สี่ถึงแปด นี่แหละครับ
เราอบรมระยะสั้นเนี่ยจะเป็นช่วงเย็นค่ะ สี่ถึงแปด
อ๋อ
ช่วง สี่ถึงหก เป็นช่วงเย็นเพราะช่วงกลางวันเราประชุมวิชาการแต่เจ็ดแปด
ครับครับ ครับอ๋อ
เนี่ยเสาร์อาทิตย์นี่ทั้งวันค่ะ รวมแล้วประมาณประมาณ
ครับผม
สี่สิบ หลักสูตรนะคะ
หมายถึงอบรมเสร็จเรียบร้อยมี
มีใบประกาศด้วย
ใบ มีใบประกาศนียบัตรให้ด้วย
ใช่แล้วก็อบรมฟรีนะคะแต่ว่าเรารับหน้างานเท่านั้น
โอ้โห ครับผม
แต่คนที่มาอบรมระยะสั้นเนี่ยจะต้องเอาบัตรประชาชนมา
อืม ต้องเอาบัตรประชาชน
นะ ค่ะ
นะครับ ไม่มีบัตรประชาชนก็ใช้สิ่งแทนบัตรประชาชนก็คือใบขับขี่
ค่ะต้องต้องเป็นเป็นบัตรที่
<laughs> นะครับใบขับขี่ก็ได้ แสดงตัวว่าตัวเองเป็นประชาชนคนไทย
ใช่ ใช่ค่ะ
นะครับถือบัตรประชาชนใบเดียวเอง
ค่ะ ใบเดียวค่ะ แล้วก็ต้องมาลงทะเบียนหน้างานวันต่อวัน
นะครับ ครับผม
แต่ละหลักสูตรจะรับประมาณ หกสิบ ท่าน
ครับผม
ค่ะ หกสิบ
อ่า
ท่าน
ต้องมีบัตรประชาชนเพราะถ้าไม่มีบัตรเดี๋ยวเราจะมีปัญหาเรื่องของการ
ค่ะ
อ่า วิทยากรจะต้องไปแปลภาษาอีกเนาะ เอาเบื้องต้นก่อน
ค่ะ
นะครับ หลักสูตร สี่สิบ หลักสูตรนี้มีพอยกตัวอย่างได้ไหมครับว่ามีหลักสูตรอะไรที่เป็น
หลักสูตรก็อย่างเช่นเกี่ยวกับนวดกดจุด
อ๋อ ครับ
เกี่ยวกับเรื่องอาหารหมักแบบถั่ว คืออภัยภูเบศรเขาเขาจะเอาแบบอาหารอาเซียนกล้วย
อืม
อาหารหมักดองถั่วเน่าวิธีการทำเขาจะแบบทำมีอะไรน่าสนใจมากนะคะ
ครับ แสดงว่ามีเครือข่ายมีพันธมิตรที่ทำงานร่วมกันหลายภาคส่วนนอกจากกรมพัฒนาการแพทย์แผนไทยแล้ว
ค่ะถูกต้องค่ะ
มีมี มีใครบ้างครับผม
คือของเราเนี่ยนะคะ
ครับ
เรามีเจ้าภาพ
ครับ
แล้วก็สนับสนุนทุนประมาณ สิบแปดหน่วยงานนะคะนอกจากเป็นเจ้าภาพหลักกับเราแล้วสนับสนุนทุนประมาณ
อืม ครับ
สิบแปด หน่วยงาน
อ๋อมีสปอนเซอร์สิบแปด
ค่ะใช่แต่ทีนี้เป็นเครือข่ายที่มาร่วมจัดงานทั้งหมดกับเราเนี่ยเกือบ
หน่วยงาน ครับ
สี่สิบ หน่วยงาน
โอ้โหทั้งภาครัฐและเอกชนด้วย
เกือบสี่สิบหน่วยงาน ภาครัฐและเอกชนค่ะ
ครับผม
เพราะว่างานนี้จะไม่สามารถเกิดขึ้นได้เลยถ้าถ้าภาครัฐภาคเอกชนภาคประชาชนไม่มาไม่มาช่วยกัน
ครับ ครับ
งานของเราเนี่ยกรมเนี่ยแค่เป็นตัวขับเคลื่อนเป็นตัวประสานที่ทำให้เกิดขึ้นเครือข่ายช่วยเรามากนะคะอย่างเช่นโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศร
อืมครับ ครับ ครับ
แล้วโรงพยาบาลเอกชนหลายๆแห่งที่มาร่วมทุนกับเราแม้กระทั่งบริษัทเครือมติชนอะไรอย่างเงี้ยที่เข้ามาช่วยประชาสัมพันธ์ช่วยอะไรค่ะ
อืม ครับ อ๋อ ครับ คือท่านผู้ชมครับ ผมเคยเป็นพิธีกรมหกรรมสมุนไพรแห่งชาติครั้งที่หนึ่ง ไม่คิดเลยว่า สิบ ปีมาแล้ว ผ่านมาแล้วนะครับ คราวนั้นผมเป็นพิธีกรร่วมกับ อ่า อารยาเอฮาเกต น้องชมพู่ แต่หน้าตาเขาไม่เหมือนปัจจุบันนะครับ
อืม
แต่ทุกวันนี้ทำไมสวยกว่าตอนแต่ก่อนนั้นก็ไม่รู้
อืม
ล่วงเลยผ่านมา สิบ ปี มีความทันสมัย มีการพัฒนามาเรื่อยๆ พันธมิตรที่เข้ามาร่วมในการสร้างมหกรรมสมุนไพรให้เป็นงานใหญ่เนี่ยมากขึ้นเรื่อยๆ แต่ก่อนมีแค่กระทรวงสาธารณสุขกับ อ่า มูลนิธิไม่กี่มูลนิธินะครับ
ค่ะ
พอมาครั้งที่สิบเนี่ยถึง สี่สิบ หน่วยงานเลย
ค่ะ
เขาเข้ามาร่วมด้วยหนึ่งสนับสนุนสองมาจากกิจกรรมร่วมใช่ไหมครับ
ค่ะ แล้วเวลาเราทำงานเราเราไม่ใช่ว่าเราจะมาจัดแค่เราเริ่มทั้งปีค่ะ
ครับครับ
เราเริ่มทั้งปีตั้งแต่ต้นปีงบประมาณมาจนกระทั่งเรามา
อืม
final กันที่กันยายนค่ะ
อ๋อครับคือเป็นเป็นประจำทุกปีว่าเราจะต้องจัดช่วงนี้
เราตั้งต้นมา ใช่
คือกันยายน
ใช่ค่ะ
หนึ่งให้ประชาชนจำได้
ค่ะ
นะครับแล้วสองก็คืออ่าสถานที่ก็ไม่เปลี่ยนสม่ำเสมอคือมางานมันมางานมหกรรมสมุนไพรก็คือที่ Impact เมืองทองธานี
ซึ่งซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยภารกิจหลักของกรมพัฒนาการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกเนี่ย
ครับ ครับ
หนึ่งคือเราต้องขับเคลื่อนงานแพทย์แผนไทยเนี่ย
ครับ
เข้าสู่ระบบบริการสุขภาพ
อืม
อันที่สองคือเราต้องสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชน
ครับ
การสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนเนี่ยเราจะต้องมีเวที
อ่า
เวทีที่ให้ประชาชนมา
ครับ
ซึ่งทุกปีนะคะคนที่มางานของเราประมาณสองแสน
ครับ
สองแสนห้าหมื่น คน
ครับผม
นะคะมามาชมงาน
สองแสนห้าหมื่นคน
ใช่ค่ะคือมาชมงานห้าวันนะคะในห้าวัน
อ๋อ
ในประชุมวิชาการเนี่ยประมาณ สามพัน คน
ครับ
อบรมระยะสั้นก็ประมาณ สามพัน คน
ครับ
นะคะคือเข้าเข้าเข้าร่วมกิจกรรมพวกนี้เขาก็จะมาเป็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่เคยมาแล้วเคยมาอีกเป็นขาประจำของเรานะคะเป็นขาประจำของเราที่เคยมาพอเข้ามาแล้วเขาก็สิ่งที่สำคัญของเขาคือเพื่อดูแลสุขภาพของตัวเองแต่นิดนึงคือคนที่มาส่วนใหญ่จะเป็นผู้หญิง
อืมครับ ครับ ครับ ครับใช่ อ๋อเหรอครับ
ค่ะผู้หญิงเนี่ยสามในสี่เลยค่ะที่เป็นลูกค้าเรา
อ่ะสุภาพบุรุษไปไหนครับสุภาพบุรุษหายไปไหนทำไมให้ผู้หญิงมาเฉพาะผู้หญิงเท่านั้นที่ที่ที่มาค่อนข้างเยอะสุภาพบุรุษก็จำเป็นจะต้องรักษาสุขภาพแต่ส่วนใหญ่บางทีเขาเขาอายก็มีครับเพราะปัญหาของผู้ชายบางทีมันจะเป็นปัญหาที่เป็นเรื่องเรื่องลับๆเขาก็ไม่กล้าไปไม่รู้จะไปปรึกษาใคร <laughs> เพราะผู้ให้คำปรึกษาก็เป็นผู้หญิงบางทีเขาก็ไม่กล้าไปแต่สุภาพบุรุษไปได้นะครับแล้วก็ไปร่วมงานได้ตั้งแต่สี่ถึงแปดเลยนะครับซึ่งกิจกรรมก็จะมีอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับถือว่าเป็นงานระดับชาติ
ค่ะ ค่ะ
ครับผมมีผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองไปด้วย
ค่ะ
ทราบว่าจะเชิญ
ค่ะ
ท่าน
คือพิธีเปิดเนี่ยเราได้กราบเรียนเชิญท่านนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ค่ะ
ครับ
ไปเพราะว่าถือว่างานนี้เป็นการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ชาติภูมิปัญญาไทยสุขภาพวิถีไทย
ครับ ครับ
ซึ่งยุทธศาสตร์ชาตินี่เป็นฉบับที่สองละที่ที่ที่ท่านครม.ได้อนุมัติเมื่อ
อืม
ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
ครับ
เป็นครม.นี้นะคะเพราะการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ชาติเนี่ยมันต้องทำเวทีนี้ก็เป็นเวทีหนึ่งในการขับเคลื่อนไปพร้อมๆกันให้ระบบการแพทย์แผนไทยแพทย์พื้นบ้านเนี่ยมีความเข้มแข็ง
ครับผม ครับผม
ค่ะค่ะ
คือชื่อว่ามหกรรมสมุนไพรแห่งชาตินะครับแต่กิจกรรมข้างในมีทั้งเรื่องของการแพทย์หลายๆทางนะครับไม่ใช่เฉพาะสมุนไพรเท่านั้น
ค่ะ
นะครับเรื่องของการนวดอะไรต่างๆที่มีหลากหลายวิธีนะครับก็มีการนำเสนอทั้งข้อความรู้ด้วยนะครับทำไมจะต้องอย่างนี้ทำไมจะต้องมีกิจกรรมต่างๆนะครับทำไมจะต้องมีการอบรมระยะสั้นกว่า
ค่ะ
สี่สิบ หลักสูตรมีลานภูมิปัญญาสี่ภาคแล้วก็ตลาดนัดสุขภาพต่างๆด้วยนะครับมีตลาดนัดวิชาการด้วยนะครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในมหกรรมมหกรรมสมุนไพรแห่งชาติครั้งที่สิบนะครับเราพักกันสักครู่ช่วงหน้าเรากลับมาพูดคุยกันต่อถึงกิจกรรมในแต่ละซุ้มในแต่ละที่ว่าจะมีการแบ่งกิจกรรมอย่างไรเราพบเห็นอยู่ในโบชัวเรียกโบชัวนะแผ่นพับนำเสนอเนี่ยนะครับแผ่นประชาสัมพันธ์นี้ก็บอกว่าหนังสือสมุนไพร ท้องไส้ในวิถีอาเซียน ซึ่งเอ๊ะทำไมต้องใช้ท้องไส้ด้วย เดี๋ยวช่วงหน้าครับ พักสักครู่ครับ พบกันอีกแล้ว งานมหกรรมสมุนไพรแห่งชาติครั้งที่ สิบ ปีนี้ พบกับตลาดนัดสุขภาพ เวทีวิชาการแพทย์แผนไทย แพทย์พื้นบ้าน และแพทย์ทางเลือก ลานภูมิปัญญา สี่ ภาค เข้าอบรมหลักสูตรแผนไทยฟรี ชม ชิมช็อป ผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพ สี่ถึงแปด กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ Impact เมืองทองธานี ฮอลล์ เจ็ด แปด จัดโดยกรมพัฒนาการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก กระทรวงสาธารณสุขร่วมกับภาคีเครือข่าย กลับมาที่รายการบอกข่าวเล่าเรื่องสุขภาพครับ ผมนิตินันท์พันธวี และก็มี วิทยากรผู้ทรงคุณวุฒินะครับ ในขณะนี้ผมคุยกับหัวหน้าสำนักวิชาการกรมพัฒนาการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกครับ อาจารย์วงเดือนจินดาวัฒนะนะครับ ซึ่งอาจารย์วงเดือนจินดาวัฒนะก็เล่าถึงเรื่องของ กิจกรรมหรือความเป็นมาของมหกรรมสมุนไพรให้พอสังเขปแล้วนะครับ จริงๆแล้วมีลึกมากกว่านี้อีกนะครับ เล่าเป็นอาทิตย์ก็ไม่จบไม่หมดนะฮะ เพราะว่าเราสร้างสรรค์สิ่งต่างๆขึ้นมาด้วยการพัฒนานะครับ มีงานวิจัยเข้ามาอ้างอิง และมีข้อความรู้ทางวิชาการอยู่เยอะแยะทีเดียว ถ้าไม่ใช่กระทรวงสาธารณสุขทำก็ไม่ทราบว่าจะเป็น ในงานไหนส่วนไหนที่ทำนะครับ เพราะว่ากระทรวงสาธารณสุขเป็นแกนหลัก ถึงแม้ว่าจะมีภาคเอกชนเข้ามาร่วม เราก็ยังต้องเป็นแกนหลักอยู่ดีในการที่จะทำให้อยู่มีมาตรฐานมีระดับการวัดที่ชัดเจนนะครับ เมื่อสักครู่ผมได้พูดถึงเรื่องของมหกรรมสมุนไพรแห่งชาตินะครับ แต่ปรากฏว่าในเนื้อหาก็จะมีเรื่องของการแพทย์พื้นบ้านการนวดการอะไรต่างๆด้วย ทำไมเราต้องเราไม่ใช้มีชื่อคำว่านวด หรือมีชื่อการแพทย์แผนไทย หรือแพทย์พื้นบ้านเข้าไปในชื่อเลยครับ ทำไมต้องเป็นมหกรรมสมุนไพรอย่างเดียว
อ๋อ คือมหกรรมสมุนไพรแห่งชาติเนี่ย
ครับ
มันเป็นชื่อที่เราเรียกสั้นๆง่ายๆ แล้วมันก็ครอบคลุมในทุกเรื่อง
อืม
เรื่องการแพทย์แผนไทย
ครับ
ภูมิปัญญาไทย วิถีไทยนะคะเพื่อว่าอ่า
ครับ
อ่าประชาชนเวลาเขาฟังปั๊บเนี่ยจะได้เข้าใจง่ายๆนะคะพอเข้าใจปั๊บเนี่ยงานของเราเนี่ยแต่ละปีมา
อืม อ่า
สิบ ปีที่ผ่านมาแล้วก็จะมีธีมหลักต่างๆกัน
ครับครับ
เริ่มแต่อาจจะเป็นเรื่องข้าวไทย เรื่องน้ำพริก
อ่า เข้าไทยในปี
อ่าปีที่ที่ผ่านๆมาค่ะ
ปีที่แล้ว ที่ผ่านๆมานะครับ
อ่าสมุนไพรน้ำพริกอ่าเรื่องการนวดไทย
ครับ
แต่ปีนี้เราเน้นสมุนไพรไทย
อืม
สุขภาพไทยสู่เศรษฐกิจไทยนะคะ
ครับ
ทีนี้เนี่ยเวลาเราเข้ามาในงานเนี่ยทุกคนประชาชนทุกคนสามารถเข้ามาได้
เข้ามาได้
พอเข้ามาปั๊บเนี่ย
ไม่กีดกัน ไม่ไม่ไม่มีแบ่งพรรคแบ่งสีไม่มีแบ่งพวก เข้ามาได้เลย
ค่ะพอเข้าไปปุ๊บสิ่งแรกที่เราเจอก็คือลานวัฒนธรรมอันนี้ถือว่าเป็นหัวใจของงาน
นะครับ ครับ ครับ ลานวัฒนธรรมเนี่ยเป็นลานของวัฒนธรรมของ
ของสี่ภาค
ของสี่ภาครวมกันเลยใช่ไหม
ค่ะสี่ภาคค่ะเขาก็จะมีว่าภาคเหนือ
อ่า
อ่าเขาก็จะมีโชว์อ่าเรื่องภูมิปัญญาภาคเหนือพิธีกรรมต่างๆใช
ครับ ก็จะมีการจัดสิ่งแวดล้อมให้คล้ายๆวัฒนธรรมภาคเหนือ
่ ใช่ค่ะ
นะครับ
แล้วพอไปอีกในโซนภาคอีสานก็จะมีหมอปลุกเสกหมอเป่ามีแพทย์พื้นบ้านหลากหลายนะคะ
ครับ อ่า ครับผม
ภาคกลางก็อาจจะมีพวกเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับอ่าการปลูกพืชอ่าที่มันเป็นแบบเกษตรอินทรีย์อะไรต่างๆที่มันน่าสนใจ
ครับ ครับครับ ครับ
ภาคใต้ก็เป็นพวกอาหารข้าวยำหรือประเพณีภาคใต้อะไรพวกนี้ค่ะก็คือเป็นลาน
อ๋อ ครับ ลานวัฒนธรรมเนี่ยก็คือเขาจะมีบริการด้วย มีการนวดให้ดูด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
มีการสาธิต
สาธิตค่ะสาธิตจากหมอพื้นบ้านจาก
นะครับ
วัฒนธรรมที่เขานำมาเผยแพร่มาให้ประชาชนดู
ครับ ครับ พอเข้าไปนี่คือเจอลานวัฒนธรรมเลยนะครับ
ค่ะในในลานนั้นก็จะมีสวนสมุนไพรซึ่งปีนี้พิเศษนะคะเพราะเราเราธีมเราคือสมุนไพรใช่ไหมคะเพราะปีนี้พิเศษคือสวนสมุนไพรจะจะมาจากสองที่คืออันที่หนึ่งคือจากคณะเภสัชศาสตร์มหิดลนะคะ
อ๋อ ครับ ครับ ครับครับ
อีกที่หนึ่งก็คือมาจากสถาบันวิจัยวลัยรุกขเวชจังหวัดมหาสารคาม
อ๋อเหรอครับ
ค่ะพอเขามาจัดสวนสมุนไพรเนี่ยจะเป็นเป็นสมุนไพรที่หายากสมุนไพรที่ประชาชนจะได้ไปศึกษาถึงสรรพคุณชื่ออะไรอย่างเงี้ยก็จะมาแสดงในงานนะคะ
ครับ ครับ แล้วก็จะมีจำหน่ายด้วยนะครับ
น่าสนใจมาก
มีจำหน่ายด้วยแต่ราคาไม่แพงครับ
มีแจกฟรี
แล้วมีแจกฟรีด้วยนะครับ ผมชอบไปโดยเฉพาะอย่างยิ่งวันแรกครับ มากันครบเลยนะครับ บางทีมันก็หมดภายในวันนั้น บางทีถ้าเกิดกลับไปต่างจังหวัดก็ลำบากนะครับ วันที่สี่สำคัญ อีกวันหนึ่งคือวันที่แปดครับ วันที่แปดคือเขาขี้เกียจขนกลับนะครับ เราก็จะได้ของฟรีเยอะเลย <laughs> วันในวันนั้นนะครับ จริงๆมันมีมีตลอดงานขนมาทั้งหมดเลย
ค่ะ ค่ะ
นะครับ มี อ่าพอเข้าไปก็จะเป็นลาอ่าหมายถึงสวนสมุนไพร
ค่ะ
เดิมผมเห็นเขาจะจัดเป็นบ้านทรงไทย แล้วก็มีต้นมงต้นไม้ที่เป็นสมุนไพร
ค่ะ
แล้วก็มีชื่อ
ค่ะ
มีสรรพคุณ
ค่ะ
ทำเหมือนเดิมไหมฮะ
อ่าปีนี้ก็จะมีรูปแบบที่ที่หลากหลายค่ะแตกต่างกันไปบ้าง
อืม ครับ
แล้วก็จะเน้นเน้นถึงความทันสมัยมากขึ้นนะคะ
อ๋อ
ก็อาจจะไม่เจออะไรที่แต่ก็ก็จะคล้ายๆ
ทำไมครับมีมีแต่ทันสมัยมากขึ้นมีห้อย iPhone ห้อย iPad <laughs> ที่ต้น
เขาเขาจะมีที่มุมที่นั่งนะคะมุมถ่ายรูปอ่ามุมถ่ายรูปมามาสวนเนี่ยจะต้องมางานสมุนไพรมีมุมถ่ายรูปสวยๆนะเป็นที่ระลึกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ครับครับ ครับผม ครับท่านผู้ชมครับมีคำว่า ชม ชิมช็อปแชะ นี่แชะนี่คือเอาไว้ถ่ายรูป
ถ่ายรูปอ่าเป็นที่ระลึกค่ะ
นะฮะ มีมุมสวยๆนะครับ ชมเวทีการแสดงหลากหลายนะครับลานวัฒนธรรมสี่ภาค
อืม
ชิมตำรับอาหารเพื่อสุขภาพ ช็อป อ่า หลากหลายผลิตภัณฑ์สมุนไพรเพื่อสุขภาพจากร้านมาตรฐานด้วยนั่นนะครับ และก็แชะกับความสวยงามของบรรยากาศที่ตระการตา บอกเลยครับว่าตระการตาทุกทุกปีนะครับ ของเครือข่ายที่เข้ามาร่วมมาช่วยจัดงาน
ใช่ค่ะ
นะครับ
และในส่วนของ อ่า นิทรรศการของกรมพัฒนาการแพทย์แผนไทยนะคะ
ครับ
เราจะทำเป็นโรงพยาบาลการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ผสมผสาน
อืม
ซึ่งในนั้นถ้าเรามาปั๊บเนี่ยเราเข้าไปในส่วนของโรงพยาบาลการแพทย์แผนไทยและผสมผสานเนี่ยเรา
ครับ
อ่า วิเคราะห์ดูแล้วล่ะคุณอาจจะให้บริการด้านการแพทย์แผนไทยหรือคุณจะดูการแพทย์พื้นบ้านหรือคุณจะไปรักษาด้วยการแพทย์แผนจีน
ๆครับ อา ครับ
นะคะ หรือทางเลือกอื่นๆไคโรแพรติกอะไรเงี้ยจะมีมีทุกอย่างอันนี้เป็นจำลองรักษาจริงค่ะ
อืม มีมีให้รักษาจริงด้วยเหรอครับ รักษาจริงแต่เป็นโรงพยาบาลที่จำลองชั่วคราว เป็นโรงพยาบาลชั่วคราวที่เข้าไปจัดอยู่ในนั้น
ใช่ค่ะแต่ ใช่ค่ะ แต่มีการให้บริการจริงๆเพราะประชาชนถ้ามีปัญหาเรื่องสุขภาพ
อ๋อ ครับ
อันนี้ถือเป็นทางเลือกหนึ่งนะคะ คุณสามารถมา มาเข้ามามาใช้บริการได้ค่ะ
ครับ ทำไมเราถึงมา อ่า กระตุ้นหรือมา มาใส่ใจ ผมคิดว่าประชาชนทุกวันนี้ใส่ใจเรื่องการแพทย์แผนไทย การแพทย์พื้นบ้าน การแพทย์ทางเลือกเนี่ยค่อนข้างมาก สมุนไพรก็รู้สึกว่ามันจะค่อนข้างที่จะให้ความสำคัญ แต่ก่อนทำไมไม่ค่อยใส่ใจครับ
ค่ะ
ทางทางผอ.คิดว่า
ก็คือ
คิดว่ามันเป็นเพราะอะไร
<chuckles>
เพราะเราโปรโมทมากไปหรือเปล่า หรือ หรือเพราะคนมีความรู้มากขึ้น
เออ
หรือ หรือเพราะอะไร
เพราะว่าการแพทย์แผนไทยเราถูกทิ้งไปช่วงหนึ่งค่ะ
อืม
พอถูกทิ้งไปช่วงหนึ่ง องค์ความรู้อะไรต่างๆก็ ก็หายไปช่วงหนึ่ง
ครับ
แต่อย่าง อย่างไรก็ดีเนี่ย องค์ความรู้เหล่านี้ก็ยังอยู่ในวิถีชีวิตของมนุษย์
ครับ
ในคน โดยเฉพาะหมอพื้นบ้านเนี่ยถ้าเราไม่รีบเอามาเพื่อ
อืม
เพื่อทำรงไว้เนี่ยความรู้ที่
ครับ
ที่สำคัญและที่จำเป็นและที่ดีของ ของคนไทยเราเองก็จะหายไปเพราะฉะนั้นเราจำเป็นเราจะต้อง
ครับ
ต้องมาสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนอีกครั้งหนึ่งว่าการแพทย์แผนไทย
อืม
การแพทย์พื้นบ้านเป็นทางเลือกของประชาชนอีก อีกเรื่องนึงนะไม่ใช่ว่า
ครับ
อ่า ไม่ใช่ว่าไม่น่าเชื่อถือเลยอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นหน้าที่ของกรมค่ะ
ครับครับ
ที่เราบอกว่าต้องสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชน
อืม สร้างความเชื่อมั่นทางด้านสมุนไพรด้วย
ใช่แล้วเวทีนี้ก็เป็นเวทีที่สื่อถึงประชาชนว่า
ครับ
อ่า ไม่ใช่ว่าไปแล้วต้องลับๆล่อๆนะตอนนี้เรามีการรับรองหมอพื้นบ้านนะ
ครับ
หมอพื้นบ้านสามารถรักษาอัมพฤกษ์อัมพาต การนวดคลายเครียด
ครับ ครับ
นวดไมเกรน พวกนี้เรามีการสอนในอบรมระยะสั้นนะคะ
อ๋อ ในอบรมระยะสั้นที่ไม่เสียตังค์เนี่ยนะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับ แล้วจบมีประกาศนียบัตรให้ด้วย
ใช่ค่ะ
นะครับอบรมสักสามหลักสูตรได้ไหมครับคนเดียว
<chuckles> ได้ค่ะ แต่ต้องคนละเวลาค่ะ <laughs>
อ๋อ นะครับ เมื่อสักครู่ผม ผมเอ่ยถึงเรื่องของ อ่า สมุนไพรท้องไส้ อ่า ในวิถีอาเซียนเนี่ย คือ คือเป็นลักษณะยังไงครับหรือ
เหมือนกับอ่า
หรือกรมทางกรมจัดเอง หรือ หรือมีใครร่วมจัด
อ่ามูลนิธิเจ้าพระยาอภัยภูเบศรค่ะ
อ๋อ ครับครับ
ซึ่งจะมีหลากหลายหลักสูตรมากเลยอ่าที่เอามาสอนในการอบรมระยะสั้น
อืม ครับ
อย่างเช่นเรื่องถั่วหมักถั่วเน่าอ่า
อ๋อหมายถึงท้องไส้นี่หมายถึงอาหารการกิน
ใช่ใช่ค่ะ
พวกถั่วหมักถั่วเน่านี่
เพื่อเราจะได้เปรียบเทียบกับ อ่า ประเทศเกาหลีเขาก็มีกิมจิประเทศนู้นก็จะมีอันนู้นนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะประเทศไทยก็เราก็มีเหมือนกัน
อ่ะครับ ครับผม ผมไปดูกิมจิของ ของเกาหลีเนาะ อ่า อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะครับ กิมจิก็คือผักกาดดองใส่พริก <laughs> มันไม่ได้ต่างจากผักกาดดองใส่พริกเท่าไหร่ แต่ของเราเนี่ยมี มีดีเหมือนกัน ก็เลยใช้วิธีนี้จะอภัยภูเบศรเป็นคนจัดนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
พอเข้าไปเราจะมีเรื่องของ เรื่องของสมุนไพรทั้งตำรับ ทั้งสมุนไพรเชิงเดี่ยว ที่มีมาออกบูธด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ในแต่ละ
ในบูธของเรามีประมาณ สองร้อยยี่สิบ บูธค่ะ
สองร้อยยี่สิบ บูธเลยนะครับ
ค่ะก็ในบูธเนี่ยก็จะมี อ่า ร้านค้าสมุนไพร
ครับ
มีอาหารสมุนไพรอะไรพวกนี้นะคะ
ครับ
ซึ่ง ซึ่งร้านค้าที่มาจำหน่ายสมุนไพรเนี่ยเป็นร้านค้าที่เรามี อย.นะคะ ไปช่วยไปตรวจ
อ๋อ
ตรวจให้เราคือไปดูว่า
ครับ
อ่ะ โฆษณาเกินจริงไหมได้มาตรฐานจริงหรือเปล่าไม่ใช่ว่าทุกคนที่จะเข้ามา
อืมครับ
อ่าจำหน่ายเข้ามาได้
เข้ามาได้
เพราะเราถือว่าเราเป็นการรับรองระดับหนึ่งสำหรับร้านค้าที่ได้มีโอกาสได้เข้ามาใน
อืม ครับ
ในจำหน่ายใน ใน อ่า ฮอลล์หรือในงานของเราในงานมหกรรมสมุนไพรครั้งนี้นะคะ
ครับ ครับผม
แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยเราจะมีบูธที่เกี่ยวกับ อ่า เครือข่ายสถาบันการศึกษาที่มีผลิตนักการแพทย์แผนไทย
อ๋อ
นะคะ คือ อ่า นักการแพทย์แผนไทยก็จะมีสถาบันการศึกษาที่ผลิต ผลิตแล้วก็หลักสูตรเป็นยังไง
ครับ
อ่า เด็กเขาเรียนเรื่องอะไรก็จะมาเหมือนให้ความรู้
ครับ
แล้วบูธอีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ อ่า โรงพยาบาลชุมชน
ครับ
ที่ให้บริการด้านการแพทย์แผนไทย
ครับ
แล้ว แล้วก็มีผลิตภัณฑ์สมุนไพรนะคะ
ครับ อืม
อย่างเช่นดำเนินสะดวกเนี่ย
ครับ
เขาก็ เขาก็มีผลิตภัณฑ์เขาเยอะแยะใช่ไหมคะมีการ
ครับ
อ่า ให้บริการด้านการแพทย์แผนไทยเยอะแยะ เขาจะมาร่วมออกบูธด้วย
โรงพยาบาลดำเนินสะดวกผมเคยไป แล้วก็เขามีสปาในโรงพยาบาลด้วย
ค่ะ ใช่ ค่ะใช่
อุ้ยน่าสนใจมากเลยครับแล้วก็ดู
ค่ะ
ดูดีมีมาตรฐานด้วย
มีโรงพยาบาลอู่ทองค่ะ
ครับอู่ทอง
มีโรงพยาบาลบางกระทุ่ม
ครับ
ค่ะ โรงพยาบาลเสาไห้อยุธยา อันนี้คือ
อ๋อ
คือเป็นเราให้โอกาสกับหน่วยงานที่มีการให้บริการแพทย์แผนไทยได้มีโอกาสได้มาโชว์ผลงานของเขา
ครับ
ได้มาแลกเปลี่ยนในเวทีตรงนั้นค่ะ
อืม ครับ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในวันที่ สี่ถึงแปด กันยายนนะครับ เพราะว่าสิ่งต่างๆเรามีการเตรียมงานมาอย่างดี และมีการแถลงข่าวไปเมื่อเมื่อวานที่ผ่านมาก็คือวันที่ สิบหก สิงหาคมนะครับ ซึ่งพวกเราก็พยายามเต็มใจเตรียมตัวเต็มที่นะครับ ทางท่านรัฐมนตรีและก็ผู้บริหารของกรมด้วยนะครับ ซึ่งกรมพัฒนาการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกก็มีการ คือครบวงจรนะครับ ทั้งหลักสูตรก็มีด้วยใช่ไหมต้องสอนมีสอนด้วยที่กรม
ใช่ค่ะ
นะครับ ผมเห็นหลักสูตรมีคนสำเร็จการศึกษาไปค่อนข้างเยอะแล้ว หลายรุ่นแล้วนะครับ แล้วก็เราก็มีการถ่ายทอดผ่านเครือข่ายผ่านต่างๆ ค่อนข้างเยอะนะครับ ผมก็เลยอยากจะฝากท่านผู้อำนวยการนะครับ เชิญชวนประชาชนที่ชมรายการอยู่ในขณะนี้ว่าเราจะเดินทางไปตั้งแต่เมื่อไหร่อะไรอย่างไรมันดีแค่ไหน
ค่ะ
ในมหกรรมสมุนไพรครั้งที่สิบครั้งนี้ครับ เป็นสมุนไพรแห่งชาติครับ
ค่ะ ก็ อ่า ถ้าท่านต้องการทราบรายละเอียดนะคะ ท่านสามารถเปิด อ่า ดูใน อ่า ด้วยใช้ wording ว่ามหกรรมสมุนไพรแห่งชาตินะคะ เราก็จะเห็นรายละเอียดทั้งหมดนะคะ
ครับ
ว่า
พิมพ์ใน Google ก็ได้อาจารย์กูนี่ก็ได้ใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
มหกรรมสมุนไพรแห่งชาติครับ
ค่ะแล้วเราสามารถลงทะเบียนฟรีได้ แล้วก็รับเอกสาร แล้วเราสามารถเข้าไปได้ อ่า เราจัดที่ ฮอ เจ็ดแปด Impact เมืองทองนะคะ ตั้งแต่ อ่า วันเก้าโมงเช้าถึงสองทุ่ม
ครับ ครับ
นะคะ สองทุ่ม เราก็ไป
เก้าโมงเช้าถึงสองทุ่มตั้งแต่วันที่สี่ถึงวันที่แปดเลย
สามารถดู ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับ
ค่ะ นอกจากนี้เรามีภาคีเครือข่าย
นี่
องค์การเภสัชกรรม
อ๋อครับ
อ่าสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ
ครับ
สำนักงานคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติ
ครับ
สสส เนี่ยมามาร่วมเราจัดงานค่ะ
ครับ ครับผมนี่ครับ
ค่ะ
สี่ถึงแปด กันยายน สองพั ห้าร้อยห้าสิบหก นะครับ ซึ่งถ้าท่านพลาด นู่นครับ ปีหน้าอีกปีหนึ่งเลยทีเดียว ซึ่งอาจจะไม่ใช่เรื่องที่ท่านสนใจเหมือนกับปีนี้ก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นท่านอย่าพลาด สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ห้า วันครับ ไปวันใดวันหนึ่งก็จะได้ ถ้าสมมติว่าท่านติดธุระจริงๆ วันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์วงเดือนจินดาวัฒนะ หัวหน้าสำนักวิชาการกรมพัฒนาการแพทย์แผนไทย และการแพทย์ทางเลือกเป็นอย่างสูงครับ ที่ให้เกียรติมาให้ข้อแนะนำและก็มานำเสนอสิ่งดีๆสำหรับประชาชนคนไทยในวันนี้ ขอบพระคุณมากครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ครับผมรายการบอกข่าวเล่าเรื่องสุขภาพก็ยินดีเช่นเดียวกัน และจะเป็นผู้ที่บอกกล่าวและก็ประชาสัมพันธ์เรื่องดีๆต่างๆเหล่านี้ตลอดไปนะครับ ติดตามได้ทุกวันเสาร์อาทิตย์นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท ยูทูบ ดอท คอม สแลช ไทยเฮลท์ทีวี หนึ่ง นะครับ ไทย เฮลท์ ที วี วัน นั่นเองนะครับ วันนี้ก็หมดเวลาลงแล้ว ผมนิตินันท์พันธวี และทีมงานสำนักสารนิเทศและประชาสัมพันธ์กรมสนับสนุนบริการสุขภาพลาไปพร้อมๆกันเลยครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ